เคยคิดถึงความรักที่มันไม่ work ที่มันผ่านไปแล้ว แต่หยุดคิดถึงไม่ได้ไหมครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์หนุนภักดี ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์สำหรับใครที่ต้องการปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวนะฮะทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลหรือเจอตัวก็สามารถติดต่อทางช่องทางนี้นะครับ นี่เป็นภาพไลฟ์นะครับในทุกคืนวันพุธ ซึ่งในคืนนี้มันมีเรื่องที่อยากจะฝากบอกกับทุกคน หากเวลาที่เราคิดถึงแต่เราไม่ควรมาชมเลยครับ คือการคิดถึงมันมันไม่ผิดนะมันเป็นเหมือนกับเคมีในร่างกายเราที่มันส่งผลทำให้เรานึกย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตที่มันอยู่ในสมอง แต่สิ่งที่เราจะต้องนึกด้วยก็คือทำไมถึงไปกันไม่รอด หรือถ้าจะเอาคนนั้นกลับมา อนาคตที่มาจากอดีตนั้นมันจะเป็นยังไง แล้วเราอยู่กับการทำนายอนาคตจากอดีตที่เรามีกับเขาทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี แล้วถ้ามันคิดถึงใจจะขาด ให้มองอนาคตแบบว่าถ้าเขากลับมา ตัวตนคนนี้เป็นได้เท่านี้ แล้วต่อไปในอนาคต ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี เราจะมีชีวิตแบบนี้เอาหรือเปล่า ยูคิดถึงได้นะเว้ย แต่สิ่งที่ยูลืมไม่ได้ คือคิดถึงแล้วต้องมีสติ สติที่อยู่กับทุกอย่าง สติที่อยู่กับความทรงจำทั้งดีทั้งไม่ดี ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ มันมีหมดที่มันต้องเลิกกันอ่ะ เพราะอะไรบางอย่างมันไปกันไม่ได้ แล้วเราจะเอาสิ่งนั้นกลับมาเพื่ออะไร เพื่อทำนายชีวิตว่าเราจะได้แบบนั้นอีกต่อไปในอนาคตเหรอ อย่าให้ความว่างเปล่า หรือความสัมพันธ์ใหม่ที่มันทำให้เรารู้สึกไม่คุ้นเคยทำให้เรากลัวและย้อนกลับไปสู่ความเจ็บปวดเดิมๆอะฮะ จิ๊บมองไม่เห็นว่าเราจะทำตรงนั้นทำไม เพราะฉะนั้นมีสติในการคิด จะคิดถึงใครอ่ะดึงทุกเรื่องกลับมาด้วย แล้วสำหรับใครก็ตามที่เกลียดใครอ่ะก็ช่วยมองสิ่งที่เขาเคยทำดีด้วยเหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้ความรักจงคุ้มครองทุกคนครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ จริงๆมันความสับสนเรื่องความรักมันมีทุกวันนะฮะเพราะความรักอ่ะมันเหมือนกับโควิด ขนาดยังไม่ติดยังคิดไปเอง <laughs> สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย I love you all <laughs> จริงๆแล้วมันคือทุกสิ่งในชีวิตนะฮะไม่ใช่เป็นการแค่คิดถึงในเรื่องเก่าๆอย่างเดียว การทำงานการมีชีวิตที่ดีหรือแม้กระทั่งการสร้างความสุขให้กับชีวิตจำเป็นต้องมีสติในทุกๆเรื่อง ถ้าใครต้องการจะพัฒนาด้านความสัมพันธ์นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องความเข้าใจผู้ชาย ผมมีคอร์สดีๆที่รอทุกท่านอยู่ในไลน์นี้นะฮะหรือถ้าใครยังไม่พร้อมนะฮะสามารถติดต่อสอบถามทีมโค้ชของผมทางไลน์นี้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็แค่อยากจะบอกกับทุกท่านให้สบายใจ ถ้าเป็นเรื่องผู้ชายสบายใจได้ เพราะคุณต้องไว้ใจผม เก็ตป่ะ?